ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฉบับนี้จะเป็นเลขปิงปองชุด สาม ตัวนะคะ วันนี้เจ๊นุ๊กจับ สอง ลูกนะคะ ได้เลข ห้า แล้วก็เลข หก ค่ะ แต่ว่าเจ๊ก็จับมาให้เป็น สาม ตัวนะคะ เป็นเลขชอบของเจ๊มาเพิ่มค่ะ ห้า หก หก แล้วก็ ห้า หก เจ็ด ค่ะ เป็นชุด สาม ตัวนะคะ ห้า หก หก และ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เป็นชุด สอง ตัวค่ะ มี ห้า หก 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 แล้วก็ หก หนึ่ง นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับลาวพัฒนาฉบับชุด สาม ตัวค่ะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กนะคะ เจ๊ปล่อย สอง ฉบับนะคะ อีกหนึ่งฉบับจะเป็นฉบับเต็มใบชมพู โดยปกติก็ประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะ รอเจ๊ส่งแนวทางเข้ามาเดี๋ยวแอดมินมาลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเลขปิงปองก่อนค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ